สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอทคอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึกวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง วันอาเซียน กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดนครราชสีมา มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ประเทศ นั่นก็คือ อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และประเทศไทย วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการแข่งขันนัดที่ สาม ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ คว้าแชมป์รายการวันอาเซียน กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ไปครองได้เป็นผลสำเร็จ สรุปอันดับในการแข่งขัน อันดับหนึ่งไทย อันดับสองเวียดนาม อันดับสามอินโดนีเซีย และอันดับสี่ฟิลิปปินส์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึกวันอาเซียน กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า แพ้ทีมไทยไม่มีอะไรต้องเสียใจ ทีมอันดับ สิบสี่ ของโลก กับทีมอันดับ แปดสิบสี่ ของโลก แตกต่างกันแค่บอลแรกเท่านั้น ถ้าหากพวกเขาลงทุนมาก พวกเขาก็สมควรได้รับผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้ว พวกเราจำเป็นต้องเรียนรู้และลงทุนให้มากกว่านี้ มุมมองท่านต่อมาครับ แพ้บอลสองและบอลแรก คอมเมนต์ท่านมากล่าวคล้ายๆกันว่า สิ่งที่แตกต่างกันมากที่สุดก็คือบอลสอง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอโหวตให้เหงียนถิชิง ได้รางวัล Best Middle Block ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เวียดนามยากที่จะเอาชนะทีมไทยได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ เกิดจากปัญหาด้านสภาพจิตใจ เมื่อพบกับทีมไทยมักจะเหงื่อตก แล้วก็พ่ายแพ้ด้วยฟอร์มกากๆ แพ้ภัยตัวเอง ความแตกต่างคือบอลสอง ใจบอลแบบนี้ เพื่อนคงจะปวดหลังน่าดู ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า บอลแรก คือปัญหาตลอดกาลของทีมเวียดนาม น่าเสียดายในแต้มสุดท้ายของเซตที่สาม น่าจะเซฟเอาไว้ได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าอยากจะเอาชนะทีมไทย ต้องเรียกตัวลินซีกลับมาติดทีมชาติ เธอคือมือเซต ที่มีการเซตบอลคล้ายๆกับพรพันธ์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หน้าตาเหมือนกับคนความดันต่ำ ไม่มีเลือดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามพบไทย ก็มักจะพ่ายแพ้ทุกทาง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พรพันธ์พูดถูก ในเซตที่สาม พวกเรานำ สิบสองต่อหก แต่ก็ยังคงพ่ายแพ้ การหลอกของพรพันธ์ อัชราพร และพิมพิชยาน่ากลัวมาก ส่วนเวียดนามก็เล่นได้ดีในเซตที่สาม แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็พัง และตีติดบล็อกอย่างมากมาย แพ้จนรู้สึกชินชา และไม่รู้สึกเสียใจอะไรแล้ว ถ้าหากเศร้าก็เศร้าเพียงแค่เล็กน้อย ว่าแต่เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตก คอมเมนต์ท่านมาครับ พรพันธ์ไร้กาจมาก เสียดายในเซตสุดท้าย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ก็ได้แต่ชื่นชมการเซตบอลของพรพันธ์ ไร้ข้อกังขาเกี่ยวกับการเล่นของเธอ มุมมองท่านต่อมาครับ บอลสองของเวียดนามคือปัญหาตลอดกาล คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทำไมบอลสอง ถึงเล่นอย่างกับมือสมัครเล่น บิดทุย ขึ้นบล็อกเหมือนกับเด็กน้อย ขึ้นบล็อกช้า และอ่านเกมได้แย่มาก เวียดนามเล่นบอลสองช้าเกินไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลำอวน เซตบอลหลอกเพื่อนร่วมทีม ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า แพ้ไทยตลอดกาล คอมเมนต์ท่านมาครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ในการพบกับทีมไทย หลายคนโต้เถียงกันอย่างมากมาย พวกเขาคงคิดว่า เวียดนามกำลังต่อสู้อยู่กับทีมอินโดนีเซีย หรือทีมฟิลิปปินส์อยู่ละมั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เกมนี้ถือว่าเล่นได้ดี แต่ก็ยังไม่เคยชนะได้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ พรพันธ์เมื่อไหร่จะเลิกเล่น ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า รู้สึกผิดหวังมาก แพ้ไทยตลอดเลย ไม่สามารถเอาชนะได้แม้แต่เซตเดียว วันนี้ ทันถุยพังมาก และติดติดบล็อกเยอะมาก ไม่เข้าใจเลยว่าเป็นเพราะอะไร ตัวก็สูง แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้ นูกวิน ทำคะแนนได้ดีกว่าเหงียดอันนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว วันนี้ บอลแรกถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนตอนที่พบกับทีมไทยนะ รู้สึกเสียดายในเซตสุดท้าย แต่ก็ไม่เป็นไร มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ต้องขอบอกเลยว่า ทีมไทยนั้นเก่งจริงๆ พวกเขามีมือเซตระดับ World Class คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามก็ได้แค่นี้แหละ เป้าหมายแค่อันดับสอง เจอไทยทีไรก็มักจะช็อตไปดื้อๆเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า บอลสองของไทยถือว่าดีมาก มุมมองท่านต่อมาครับ มันแปลกมากเหรอที่พ่ายแพ้ พวกเขาอยู่ในระดับไหนแล้ว ชนะสิ ถึงจะเรียกว่าแปลก ส่วนแพ้ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สองนัดแรก ก็อวยกันซะเวอร์วัง พอมาวันนี้ ก็ด่ากันซะย่อยยับ เฮ้อ น่าสงสารสาวๆจังเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยอยู่ในระดับที่สูงกว่า ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติ ที่พวกเราจะมีปัญหาด้านสภาพจิตใจ สาวๆทำผลงานได้ดีแล้ว อย่าไปใช้คำพูด toxic กับพวกเขาอีกเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า บอลสองของไทยถือว่าดีมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ เหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยทั้งใจ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยตีบอลได้รวดเร็ว และมีเกมรับที่ยอดเยี่ยม พวกเราแพ้ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว พวกคุณได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ขอแสดงความยินดีกับการเล่นที่แฟร์เพลย์ของพวกคุณในการพบกับทีมไทยด้วยนะ ถ้าหากพวกคุณต้องการให้เวียดนามเอาชนะทีมไทยได้ พวกคุณต้องมีการลงทุนที่เหมาะสม และมีโค้ชที่เก่งๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าเล่นได้ดีแล้วนะ เพียงแต่ว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งเกินไป จนบางครั้งเวียดนามยิ่งตีก็ยิ่งเหนื่อยใจ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า นำอยู่ห้าแต้ม ก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อัชราพรร้ายกาจมาก มีคลาสจริงๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ในเซตสุดท้าย ลำอวนคืออาชญากร ส่วนทันทุยก็ถือว่าค่อนข้างดี ช่วยสร้างสมดุลให้กับทีม คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันหวังว่าจะมีบิทูเยนอยู่ในทีมด้วยเสมอ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในเกมรุกให้กับทีม ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ลำอวน เซตบอลได้แก่งเพื่อนมาก มุมมองท่านต่อมาครับ เซตที่สาม ถือว่าเล่นได้ดีแล้ว แต่น่าเสียดายที่ทีมไทยนั้นแข็งแกร่งกว่า คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า อย่าโทษทีมของพวกคุณอีกเลย บอลสองถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว แพ้เพราะบอลแรกอย่างชัดเจน ถ้าหากรับบอลแรกสิบครั้ง แต่ล้มเหลวไป ห้าถึงหก ครั้ง แล้วจะเอาชนะได้ยังไง จนกระทั่งถึงแต้มสุดท้าย บอลแรกก็ยังคงพังอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พูดตามตรงเลยนะ ในเซตที่สาม ท่านทุยตีผิดพลาด เสิร์ฟเสีย และบอลแรกพัง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เซตสาม ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง ท่านทุยตีบอลเสี่ยงเกินไป คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามเพิ่งจะกลับมาเล่น ในเกมระดับนานาชาติในปีนี้เอง แต่ผลการแข่งขันถือว่าดีเกินคาด หวังว่าจะปรับปรุงในเรื่องของสภาพจิตใจในปีต่อๆไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จำเป็นต้องฝึกฝนทักษะ และเพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพ มุมมองท่านต่อมาครับ น่าเบื่อ ฉันนึกว่าจะได้ดูเพิ่มอย่างน้อยอีกหนึ่งเซต ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แฟนๆเวียดนามน่ากลัวมาก อย่าเพิ่งไปด่วนเชื่อคำชมของพวกเขา เพราะว่าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพร้อมที่จะด่าได้เสมอ เมื่อพวกเขาไม่พอใจในผลงาน มองตามความเป็นจริงบ้างเถอะ อยากจะเก่งมันต้องใช้เวลา ส่วนทีมไทยอยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้ว ได้โปรดหยุดด่ากันได้แล้ว เบื่อจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตอนนี้เวียดนามแพ้ไทยก็แค่เรื่องของบอลแรกและสภาพจิตใจเท่านั้น ส่วนเกมรุก ถือว่าไม่ด้อยกว่าทีมไทยเท่าไหร่ และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ทีมไทยเริ่มที่จะกลัวเวียดนามเพิ่มขึ้นทีละน้อย ถ้าหากพวกเราได้เจอกันบ่อยขึ้น พวกเราก็จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างแน่นอน สู้ๆนะ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เอ วี ซี Asian Volleyball Confederation เอส เอ็ม เอ็ม Volleyball และช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ต่อสาม เซต ในศึกวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ